Super Earth บ้านของเรา ความดีงาม และความเป็นปึกแผ่น ความเจริญรุ่งเรือง เสรีภาพ และแน่นอนประชาธิปไตย ความผาสุกที่โลกใบนี้มอบให้ มันเอ่อล้นจนประชาชนทุกคนสัมผัสได้ แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาฟรี ศัตรูอาจมาหาคุณได้ทุกเมื่ออ่าอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณา เพราะรายต่อไปอาจจะเป็นคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้ครอบครัวตกอยู่ในสภาพนี้ มาร่วมเป็นทหารกับพวกเรา สู้ไปกับพวกเรา และในตอนนี้นั้นเราได้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น
มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ทั้งอุปกรณ์ Destroyer และเหล่าพี่น้องในสนามรบ คุณไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอีกต่อไป มาร่วมกันเป็นฮีโร่ มาร่วมกันเป็นตำนาน มาร่วมกันเผยแผ่ประชาธิปไตยและนำเสรีภาพสุขให้กับทุกคน มาร่วมกันเป็น Helldiver เราจะต้านไม่ไหวแล้วศูนย์ใหญ่ขอกำลังเสริมด้วยบี
นี่
บี ศูนย์หนึ่งขอกำลังเสริมเดี๋ยวนี้
ก็มาสิวะไอ้พวกหน้าหนัง
ศูนย์ใหญ่มันกำลังทำอะไรกันอยู่วะ
นี่ Destroyer กำลังยิงสนับสนุน
มันมีเยอะเกินต้องเอาเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้
สิบห้านาฬิกาสิบห้านาฬิกา
นี่คือพลเรือนติดต่อจากเบื้องบนพวกเราเสียบ้านไปแล้วครับทหารที่ส่งมาจากฟ้าก็ไม่เหลือเลยสักคนไม่ว่ายังไงเราก็คงต้องสู้ ทหารทำความเคารพ
ครับผม
ครับผม ตามสบายเพราะไอ้พวกไก่อ่อนหนีทัพแท้ๆฉันเลยต้องมาอยู่นี่รายงานสถานการณ์สิตอนนี้คาดว่า Super Earth กำลังจะถูกบุกอีกแล้วครับเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แรงสะเทือนสั่นมาถึงบ้านฉันในขณะที่ฉันกำลังเล่นเกมโป๊อยู่มันร้ายแรงแค่ไหนก็ในตอนนี้ทหารของเรามีไม่มากเหมือนแต่ก่อนแล้วครับและศัตรูทุกฝ่ายคลืบคลานมาจะเกือบถึง Super Earth แล้วครับมันเคยบุกแล้วนี่รอบหนึ่งใช่ครับเราไล่มันออกไปได้แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะย่ำแย่กว่าคราวก่อนครับถ้าเกิดมันบุกเข้ามาอีกคาดว่าน่าจะมีทหารไม่เพียงพอครับผมไอ้พวกที่มันวางมือแล้วมันไปไหนกันมันเป็นข้อมูลลับครับแต่ส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะไปเล่นอย่างอื่นกันหมดแล้วครับ
เดี๋ยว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 มันเป็นใครวะคิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้โง่เอ้ยนั่นน่ะคือจอห์นนี่สตาร์เคยรับใช้ Super Earth ตั้งแต่ Isometric แล้วแถมยังลุยภารกิจระดับ สิบห้า กับเบื้องบนที่สร้างหน่วย Helldiver มาแล้วด้วย
เฮ้ยไม่จริงนะหน่วยที่โดนสั่งมาทำภารกิจสุดท้ายเมื่อสิบปีก่อนฉันได้ยินว่าเขาตายหมดแล้วภารกิจอะไรว่ามันจะยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น
มันคือภารกิจที่เคยปิดฉากสงครามแต่ก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ปิดฉากอะไรและเพื่อนฉันต่างหากที่ตายห่ากันหมด
ขอโทษครับแล้วท่านหายไปไหนมาไม่ใช่ว่าท่านละทิ้งหน้าที่เหมือนกันหรอกเหรอ
ฉันเคยได้วางมือหลังจากภารกิจนั้นเบื้องบนสั่งว่าถ้าเกิดนายจะเลิกเป็นทหารนายต้องหายตัวไปแต่ก็อย่างที่เห็นในตอนนี้ฉันต้องกลับมาเพราะไอ้พวกสวะที่ทิ้งหน้าที่
แต่ท่านดูเก่งไม่จริงเลยนะครับยังเวลหนึ่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอจะมาช่วยวิกวิกฤตอะไรได้ตอนนี้
วิดพื้นร้อยทีปฏิบัติ
แต่ว่าท่านไม่มีอำนาจบ้าเอ้ย
ร้อยยี่สิบ สองร้อย
ครับผม
ฉันจะบอกอะไรให้นะภารกิจของฉันไม่ใช่แค่มาช่วยรบแล้วท่านมาทำอะไรอีกครับเดี๋ยวก็รู้เองเอาละทหารเรามาเข้าเรื่องกันได้ ในตอนแรกเริ่มไอ้พวกทหารหน้าใหม่ได้จะถูกเรียกไปฝึกขั้น basic สุดๆ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจากประสบการณ์ตรงฉัน การที่จะรับรู้ได้ว่านายควรทำอย่างไร มันคือการลงภาคสนาม ไม่ใช่เสียเวลากับตรงนี้ทว่านายก็ต้องทำเพื่อรับผ้าคลุมอันทรงเกียรติ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป มันไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะ เพราะพวกเรารู้ พวกเขารู้ว่าคนอย่างแก อาจจะมีชีวิตได้ไม่นานในสนามรบ สิ่งที่ concern ที่สุดในการฝึกก็คือการปาระเบิดให้ลงหลุมทำตัวให้ชินเอาไว้ และที่สำคัญก็คือการ reload นี่ชีวิตจริงไม่ใช่เกม ที่นายจะสามารถ save กระสุนที่เหลือในแม็ก เพราะเมื่อนายบรรจุกระสุนแล้วนายจะเสียกระสุนแม็กนั้นไปเลยทันที เรื่องนี้มันบีบให้นายยิงมั่วซั่วไม่ได้ และที่พิเศษไปมากกว่านั้นทหารแบบพวกแก ฉันเห็นว่าคราวนี้พวกนายได้รับยานส่วนตัวคนละหนึ่งลำ เอาไว้ใช้ในการทำภารกิจ ซึ่งมันบ้ามากๆ งบมหาศาลขนาดนี้กับศพเดินได้แบบพวกแกมันจะคุ้มค่าแค่ไหน มีแต่นายเองที่ต้องทำให้มันคุ้มค่า แต่ฉันไปสืบมาทีหลังว่าไอ้ยานที่แกกำลังใช้อยู่น่ะมันเป็นยานจากพวกที่เขาวางมือไปแล้ว หรือตายห่าแบบสาบสูญที่มันดูใหม่เอี่ยมก็เพราะว่ามัน renovate แล้วเอาของเก่าๆเหล่านั้นไปบริจาคเป็นงบให้กับ Super Earth หมุนเวียนเป็นเศรษฐกิจ แต่ในตอนนี้ยานมาเป็นของนาย และจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ทั้งการเพิ่ม option Stratagem ที่มันเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ภาคสนาม นี่นายคงไม่คิดว่าเขาจะเอายาน Destroyer ลงไปลุยให้เสียงบฟรีๆใช่ไหม ยานจะทำได้แค่สนับสนุนนายจากบนอากาศเท่านั้น ซึ่งของที่มีให้เลือกใช้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับภารกิจ มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่นายต้องคำนึงถึง เพราะในบางครั้งแกอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยหากเอา Stratagem ไปผิด และมันก็มีหลายประเภทที่รอให้นายหางบมาสร้างมัน อย่างเช่นการยิงสนับสนุนจากยาน Destroyer หรือเครื่องบิน
ขอการยิงสนับสนุนด้วย
Eagle
ทราบแล้วขอตำแหน่งด้วย ทราบพิกัดแล้วถอยออกมา
หรือจะเป็น Support Equipment ไม่ว่าจะเป็นปืนทำลายล้างสูงหรือ backpack ช่วยกระโดดหรือโดรนติดตาม
ที่ วี เอสห้าหนึ่งสอง ขอของที่เตรียมเอาไว้ด้วยเปลี่ยน ทราบตำแหน่งแล้วระวังหัวด้วย
หรืออาจจะเป็นป้อมปืนเพื่อยิงสนับสนุน
นี่ เอส ซี ศูนย์สี่ ขอป้อมปืนยิงสนับสนุนค่ะ รู้พิกัดแล้วระวังหัวด้วย
ก็อย่างที่บอกไปของพวกนี้นายต้องชั่งน้ำหนักเอาเองว่าควรจะใช้อะไรในการทำภารกิจ การเตรียมตัวให้พร้อมมันจะพาชัยมาให้นายมากกว่าครึ่งหนึ่ง ส่วนต่อมาคือการอัปเกรดยาน ส่วนใหญ่แล้วในหมวดหมู่นี้มันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ Stratagem นายจะต้องหาทรัพยากรโดยเฉพาะจากการออกไปลุย มันเรียกว่า sample คราวนี้มันมีถึง สาม ประเภท ภารกิจที่มีภัยสูงก็จะยิ่งเจอ sample ที่ rare ขึ้น แน่นอนว่าช่วงแรกนายอ่อนแอกว่าคนอื่น แต่ไม่ต้องห่วงไปมันจะมีคนคอยช่วยอย่างแน่นอน ในเรื่องของการอัปเกรดยานบอกเลยว่ามันต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ฉันรับประกันได้ว่าถ้าเกิดนายอัปเกรดครบ นายจะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากโข แต่ประเด็นก็คือเมื่อนายแข็งแกร่งขึ้นถึงตอนนั้น นายคิดจะวางมือหรือเปล่า และอย่างสุดท้ายในฟังก์ชันของยานมันคือการแต่งสีสัน ซึ่งไร้สาระสิ้นดีเปลืองงบประมาณ ยิ่งไอ Hellpod เนี่ยมึงจะแต่งไว้ทำไม อย่างต่อมาที่ต้องรู้แถบด้านบนนี้มันทำงานคล้ายกับ Battle Pass ในวิดีโอเกมหิวเงินทั่วไป ทว่านี่ชีวิตจริงนายสามารถ grinding หาค่าเงินในเกมมาซื้อได้เช่นเดียวกันกับการจะเอาของจากพวก Warbond มันก็ได้มาจากการทำภารกิจเพียวๆ ไม่ต้องรอวันไม่ต้องรอเวลา ขอแนะนำอย่างหนึ่งว่า Warbond ที่ควรมีอย่างที่สุด คือสิ่งนี้ที่ควรมีแค่ระเบิดบ้านี่ชีวิตแกก็เปลี่ยนแล้ว ส่วน Warbond อย่างอื่นมันคือการเพิ่มลูกเล่นของแก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดเกราะ ถ้าแกเป็นพวกชอบลูกเล่นใหม่ๆแบบฉัน คงต้อง grinding ทั้งวันแน่ แต่นั่นเป็นเรื่องดีทหารเพราะนายได้ทำหน้าที่ และขอย้ำอีกครั้งของ super premium แบบนี้ที่ใช้ค่าเงินหายากซื้อ นายสามารถหาได้จากการทำภารกิจ หรือนายอาจจะเอาค่าเงินบาทที่หาได้จากนอกสงครามบ้านี่ เติมเข้าไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสนับสนุนเบื้องบน แต่ฉันโคตรเกลียดเหี้ยอะไรแบบนี้เลยในเกมอื่น โชคดีที่ในนี้ไม่เป็นแบบนั้น ก็ถือว่าเบื้องบนไม่ได้หิวตังค์สักเท่าไหร่ และเมื่อนาย grinding จนได้ของ Warbond เรียบร้อย มาตรงที่ Armory ไม่ว่าจะเป็นอาวุธติดตัวอาวุธรองระเบิด มันจะใช้งานต่างกันไป อาวุธหลักที่เป็นส่วนสำคัญ ฉันแนะนำว่าพยายามเอาปืนที่ยิงเจาะเกราะได้แบบ medium ขึ้นไป มากกว่านั้นอาวุธบางชิ้นนายสามารถ level up เพื่อปลดล็อกของแต่งปืนได้ มันเป็นฟังก์ชันที่เบื้องบนเพิ่งใส่เข้ามาให้พวกเรา และอาวุธบางชิ้นชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปเลยเมื่อนายแต่ง และเราก็ยังมีชุดเกราะที่จะมีความสามารถต่างกันไปอีก มันแล้วแต่การบิวว่าจะใช้อาวุธไหนให้เข้ากับชุดแบบไหน ซึ่งเกราะมันก็มีเบากลางหนา คงไม่ต้องบอกสรรพคุณให้มากมันอยู่ที่ common sense เลย ซึ่งของทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดนายปลดล็อกมาได้หลายอย่างแล้ว มันก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรานั้นทรงพลังขึ้น นายมีลูกเล่นมากขึ้น แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นคือสมองของแก ว่าจะเอาอะไรไปใช้ให้มีประโยชน์สูงสุด เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทีม เพราะฉะนั้นในช่วงแรกทหาร อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าตัวเองนั้นอ่อนแอ แค่อุปกรณ์ของพวกนายยังไม่พร้อม ฉันจะฝากบอกถึงไอ้พวกทหารที่คิดว่ามากประสบการณ์ พวกนายจงช่วยทหารหน้าใหม่ซะ อย่าได้หยีกับทหารเวลน้อยเด็ดขาด เพราะพวกมึงก็เคยเวลน้อยมาก่อน อีกอย่างที่ต้องทำความเข้าใจไอ้พวกหน้าเก่า พวกเขาอาจจะทำผิดพลาดได้ เพราะยังอ่อนประสบการณ์ แต่ฉันยังเคยเห็นทหารที่ลุยมานานมากแล้วฆ่าเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง และก็โทษคนอื่นว่าทำไมมึงไม่ใส่ชุดกันไฟฟ้า นั่นก็แปลว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้สอนเหี้ยอะไรมาเลยนอกจากเห็นแก่ตัว และเมื่อของพร้อมอะไรพร้อม นายพร้อมเข้าสู่ภารกิจที่มีภัยระดับสูงขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือในส่วนรวม ซึ่งพวกศัตรูนั้นมันจะมีลูกเล่นโผล่มาให้เรารับมืออยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นกองทัพแมลง Predator หุ่นยนต์กระโดดได้ และอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ในอนาคต ซึ่งแผนที่ Galactic War มันจะเป็นตัวบ่งบอกสถานการณ์และเป็นที่เอาไว้รับภารกิจ ในบางดวงดาวอาจมีอุปสรรคเฉพาะตัว ในบางทีมันอาจจะเป็นภัยธรรมชาติที่จะขัดขานายได้ตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญที่นายต้องรู้เอาไว้สงครามนี้ไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งสายพันธุ์ มันมีทั้งพวกแมลง พวกคนเหล็ก และก็พวกสควิด แน่นอนว่าแต่ละฝักฝ่ายจะมีวิธีรับมือที่แตกต่างกัน ฉันคงแนะนำอะไรไม่ได้มาก เพราะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต ฉะนั้นพวกนายจำเป็นต้อง improvise กันเอาเอง นั่นเป็นคุณสมบัติของทหารที่ดี และเมื่อนายเลือกที่จะทำภารกิจ นายก็ควรที่จะเลือกที่ลงดีๆ ไม่งั้นนายอาจจะลงไปเข้าสู่มิติวอยก็ได้ นี่ เอช บี ศูนย์ห้า ผมติดอยู่ในนี้ครับ ผมออกไปไหนไม่ได้เลย ผมลองมาทุกทางแล้ว ผมจะอัดคลิปเอาไว้ และอัปโหลดลงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฝากบอกแม่ผมด้วยว่าผมรักแม่นะครับ ขอให้นายพบกับอิสระ เอช บี ศูนย์ ห้า และในสนามรบภารกิจส่วนใหญ่การฆ่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการโฟกัสไปที่ Objective หลักก่อนมันจะเป็นการดีที่สุด เพราะถึงแม้ว่าตัวแกจะตายไปอย่างน้อยภารกิจมันยังลุล่วง การฆ่าพวกศัตรูแน่นอนว่ามันได้ความสะใจอย่างเดียว แต่ในบางภารกิจก็อาจจะบังคับให้นายต้องฆ่าพวกมัน ถึงภารกิจจะคิดว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญเพียงใด แต่ฉันแนะนำว่าให้ฆ่ามันให้ได้มากที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ เพราะมันก็ไม่ยอมให้นายทำภารกิจได้ง่ายๆแน่ แถมมันยังสามารถเรียกกำลังเสริมได้ตลอดด้วย และมันก็จะยิ่งบานปลายเข้าไปอีกหากจัดการมันได้ไม่ทัน ซึ่งในภารกิจนายกับทีมของนายจะต้องแข่งกับเวลา เพราะถ้าเกิดมันหมดขึ้นมา Destroyer จะไม่สนับสนุนทางอากาศ ซึ่งนายจะไม่สามารถ resupply หรือเรียกขอการยิงสนับสนุนได้ แต่นายก็ยังคงทำภารกิจได้ แต่ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ตายห่าในหน้าที่ทั้งนั้น เพราะงั้นอย่าแปลกใจถ้าเกิดทีมนายแยกกันไป บางคนอาจจะไปหา sample บางคนอาจจะวิ่งไปหา sub objective และถ้านายยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง การตามเพื่อนมันไม่ได้ผิดอะไร เพราะบางครั้งนายอาจจะถล่มรังศัตรูคนเดียวไม่ได้ การแยกเดี่ยวไปเรื่องดีมันก็คือ ถ้าเกิดพื้นที่ของนายเต็มไปด้วยศัตรู คนอื่นในทีมจะทำงานสะดวกขึ้น เพราะว่าฝูงศัตรูนั้นมันจะกรูไปหานายคนเดียว แต่นายก็พยายามอย่าเท่จนตัวตายก็แล้วกัน แต่มันมีบางสิ่งในสนามรบที่ใช้ไล่กว่าเก่า มันคือการใช้ stim การรักษาตัวเอง ไม่ว่านายจะแขนขาเจ็บปางตายขนาดไหน นายสามารถใช้ยาสวรรค์นี้ จิ้มไปที่คอของนายและสามารถหายได้ทันที มันเป็นเรื่องที่ สิบ ปีก่อนฉันคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่ต้องระวังกันบ้าง ในบางครั้งนายอาจจะเห็นอะไรแปลกๆในสนามรบ อย่างเพื่อนร่วมทีมของนายกลายเป็น
นี่ ซี ที สิบห้าพบเห็นอะไรแปลกๆครับ นี่จากศูนย์ใหญ่นายพบอะไร ผมเห็นเพื่อนร่วมทีมกลายเป็นงูครับผม อะไรนะ
หรือนายอาจจะโดนป้อมปืนของตัวนายเอง
นี่ บี บี หกห้า บี บี หกหก ถูกปืนของมันเองยิงตายห่าครับ ขอกำลังเสริมเปลี่ยน
หรือไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อนของนายนี่แหละที่เป็นคนปลิดชีพนาย
พบเห็นข้าศึกหลงเหลืออยู่ตำแหน่ง หกสิบเก้า กำลังจัดการ
หรือว่านายอาจจะใช้ยามากไปจนมือของนายเป็นแบบนี้ และจงระวังคนขับที่ไม่มีคุณภาพ
เห็นข้าศึกกำลังเรียกกำลังเสริมกำลังยิงสกัดกั้นอยู่ ตายซะพวกเศษเหล็กตายซะขับเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหม ขับเข้าไปขับเข้าขับ
และจงระวังเมื่อนายเห็นช่องแคบอย่าได้มักง่ายอ้อมได้อ้อม
เวลาเราติดอยู่ในช่องแคบ Destroyer ขอเครื่องบินมาดึงตัวเราที
ปฏิเสธคำขอตอนนี้ยังส่งไปไม่ได้ถูกแจมสัญญาณอยู่
ไม่นะจะทำยังไงกันดีเนี่ย
มันไม่มีทางเลือกแล้วเพื่อนทำใจเถอะ
ไม่มันยังมีทางฟัด
และนั่นคือ footage ทั้งหมดที่ทหารคนอื่นได้อัดเอาไว้ คุณได้เห็นแล้วว่าเราสู้เพื่ออะไร ผมรู้ว่าขอมากอยู่กับการที่ให้พวกคุณมาเป็นทหาร แต่เสรีภาพนั้นมันมีราคา และพวกเราต้องสู้เพื่อให้ได้มันมา ผมจะไม่ตัดสินคุณหากคุณคิดว่าอยากจะเป็นแค่ประชาชนธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่คุณช่วยเราได้คือแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้เพื่อนหรือพี่น้องได้เห็นการต่อสู้ของพวกเรา ซึ่งมันจะสร้างรากฐานสู่เสรีภาพ และไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนสัญชาติอะไร เมื่อคุณได้ดูวิดีโอตัวนี้ คุณคือ Helldiver ท่านครับมีสัญญาณ เอส โอ เอส จาก เอช ดี ศูนย์ เจ็ด ทราบแล้วนี่ เอช บี ศูนย์ หนึ่ง พร้อมปล่อยตัว ไว้เจอกันทหาร